พามาเบิ่งไก่สวยงามจ้า ไก่พ่อพันธุ์ ไก่ก็ได้ มาพี่ หาแนวกินเลยนะ สิหาแนวกินเลยนะ หาแนวกินจ้า เสียงดีแฮง คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีจ้า